โรงเรียนบ้านห้วยขานยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน และผลการพัฒนางานตามข้อตกลงหรือ PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นำโดย นางสาวสุมินตราปิ่นทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา แม่ฮ่องสอนเขต1นายสมศักดิ์เวียงคำผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอน และนางสาวรุ่งทิพย์อนุเมธางกูล ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต1ผู้รับการประเมิน นายสุลานนท์ธนกรสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยขาน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอนำเสนอผลการบริหารงาน 4 ฝ่ายของสถานศึกษา ในช่วงเวลา 6 เดือน ตั้งแต่ 1 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 และผลการพัฒนางานตามข้อตกลง หรือ PA ในปีงบประมาณพศ 2568 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 30 กันยายน 2568 พอเป็นสังเขปดังนี้ ตามกฎกระทรวงและประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษาไปยังสถานศึกษา พศ 2550 ออกเป็น 4 ด้านประกอบด้วย 1. ด้านวิชาการ 2. ด้านงบประมาณ 3. ด้านการบริหารงานบุคคล และ 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป ดังนี้ ด้านวิชาการเป็นภารกิจหลักของสถานศึกษา หรือเสมือนเป็นหัวใจของการจัดการศึกษา ซึ่งข้าพเจ้า ครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีเครือข่าย ร่วมกันขับเคลื่อนดังนี้ การทบทวนปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความเหมาะสมกับบริบท และมีความสอดคล้องตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 ฉบับปรับปรุง พศ 2560 โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสำหรับสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ประเภทที่ 1 ตามมาตรา 20 วงเล็บ 4 แห่งพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พศ 2562 โดยนำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา การจัดครูผู้สอนเข้าปฏิบัติการสอน ตามสาขาวิชาหรือความถนัดเป็นสำคัญ เช่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้ครูผู้สอนประจำชั้นเรียน เน้นครูอาวุโสหรือมีประสบการณ์สอนสูง เพื่อรับการเชื่อมต่อจากระดับประถมวัย ผู้เรียนจะต้องมีการปรับตัวระยะหนึ่งให้มีความพร้อมสำหรับการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา ส่วนชั้นประถมศึกษาที่ 2-6 ให้ครูผู้สอนเข้าปฏิบัติการสอนตามสาขาวิชาหรือความถนัดเป็นต้น ครูผู้สอนออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน จัดบรรยากาศการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดเตรียมหรือเลือกสื่อที่เหมาะสมกับกิจกรรม วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย พร้อมซ่อมเสริม พัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เช่นบ่อเลี้ยงปลา แปลงสาธิตกล้วยและตะไคร้ แปลงผักสวนครัว ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ เป็นต้น และนำผู้เรียนไปทัศนศึกษา หรือเรียนรู้นอกสถานศึกษา เช่น ทัศนศึกษาศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ผาบ่อง และศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ ICT แม่ฮ่องสอน เป็นต้น การนิเทศกำกับติดตาม โดยการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตรครูผู้สอนทุกคน และรับการนิเทศติดตามจากกลุ่มโรงเรียนภูผาลีลาวดี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต1 การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โดยดำเนินการตามกระบวนดังนี้ 1. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 2. จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ระยะ 3-5 ปี และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 3. การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 4. การประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 5. การติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และ 6. จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองหรือ SAR การพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยการจัดหาระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบสายเคเบิลใยแก้วนำแสง หรือไฟเบอร์ออปติก เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ และจัดหาคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอน ด้านงบประมาณ เป็นภารกิจสนับสนุนด้านวิชาการ หรือเสมือนเป็นลมหายใจของสถานศึกษา ซึ่งข้าพเจ้า ครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีเครือข่าย ร่วมกันขับเคลื่อนดังนี้ การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ระยะ 3-5 ปี และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา การจัดหาพัสดุ เช่น การจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2567 ผ่านระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือ EGP เป็นต้น การจัดทำบัญชี งานเงินของสถานศึกษา ตามระบบการควบคุมการเงินของหน่วยย่อย พศ 2541 ที่มีความเหมาะสมกับหน่วยย่อยขนาดเล็ก เพื่อควบคุมการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีให้มีความถูกต้องครบถ้วน ตามกฎหมาย ระเบียบ หลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด ด้านการบริหารงานบุคคล เป็นภารกิจส่งเสริมด้านวิชาการ หรือเสมือนเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งข้าพเจ้าและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันขับเคลื่อนดังนี้ การวางแผนอัตรากำลัง โดยการจัดทำแผนอัตรากำลัง หรือกรอบอัตราในสถานศึกษา มุ่งเน้นปริมาณและความสามารถของครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นสำคัญ การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการส่งเสริม สนับสนุน หรือเข้าอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงาน ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณ และยกย่องเชิดชูเกียรติ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนเงินเดือน การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ งานวินัยและการรักษาวินัย เป็นการเสริมสร้างพัฒนาให้มีวินัย การป้องกันการกระทำผิดวินัยของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการบริหารงานทั่วไป เป็นภารกิจในการประสาน สนับสนุน ส่งเสริม และอำนวยความสะดวกด้านวิชาการ หรือเสมือนเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆ ให้เกิดประสิทธิภาพ บรรลุตามมาตรฐานและเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งข้าพเจ้า ครู บุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันขับเคลื่อนดังนี้ การดูแลอาคาร สถานที่ และสภาพแวดล้อม การปรับปรุงซ่อมแซม และใช้อาคารสถานที่ การจัดภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ งานธุรการโรงเรียน การตรวจสอบหนังสือราชการ ประสานงาน ส่งเสริม สนับสนุนภารกิจต่างๆ ของสถานศึกษา การกิจการนักเรียน การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ การเสริมสร้างวินัยนักเรียน โดยยึดโยงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นสำคัญ การรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา การวางระบบรักษาความปลอดภัย เช่น การติดตั้งกล้องวงจรปิดในมุมอับ การสร้างรั้วรอบขอบชิด การกำหนดข้อปฏิบัติในการใช้พื้นที่สถานศึกษา เป็นต้น
ผลการพัฒนางานตามข้อตกลงหรือ PA ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ปีงบประมาณพศ 2568 1. ประเด็นท้าทาย การพัฒนานักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง และเขียนไม่คล่อง ให้ลดลง โดยการนิเทศภายใน 2. วิธีการดำเนินการ การนิเทศภายในตามกระบวนการนิเทศการศึกษา 5 ขั้นตอน โดยนำวงจรคุณภาพ PDCA มาควบคุมคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้ครูผู้สอน พัฒนานักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง และเขียนไม่คล่อง ให้ลดลง ดังนี้ การวางแผนหรือ plan ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมการนิเทศ การศึกษาเทคนิควิธีการสำหรับนิเทศครูผู้สอน 1.1 ทบทวนความรู้เกี่ยวกับการนิเทศการศึกษา เทคนิควิธีการต่างๆ 1.2 สำรวจข้อมูลสารสนเทศเพื่อการนิเทศ สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นในการนิเทศ 1.3 สร้างความเข้าใจระหว่างผู้นิเทศกับผู้รับการนิเทศ โดยอธิบายถึงความสำคัญ และความจำเป็นในการนิเทศเพื่อร่วมกันพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาร่วมกัน ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนการนิเทศ การกำหนดจุดมุ่งหมาย กำหนดทางเลือก ออกแบบการนิเทศ และจัดทำสื่อเครื่องมือนิเทศ 2.1 การกำหนดจุดมุ่งหมายร่วมกันระหว่างผู้นิเทศกับผู้รับการนิเทศ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 2.2 กำหนดทางเลือกและออกแบบการนิเทศ เพื่อให้การนิเทศบรรลุตามเป้าหมาย โดยการสังเกตการสอนในชั้นเรียน ซึ่งเป็นสถานการณ์จริงของผู้รับการนิเทศทุกคน ว่ามีหรือพบจุดเด่น จุดด้อย หรือจุดควรพัฒนาอย่างไร เพื่อนำไปวางแผนหรือกำหนดเป้าหมาย หาวิธีการหรือแนวทางพัฒนา ให้สามารถจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป 2.3 จัดทำสื่อและเครื่องมือนิเทศ เช่นแบบบันทึกการนิเทศ กล้องบันทึกภาพและเสียง เป็นต้น 2.4 การกำหนดปฏิทินการนิเทศ และการกำหนดระยะเวลาในการนิเทศอย่างชัดเจน การดำเนินการหรือดู ขั้นตอนที่ 3 การดำเนินการนิเทศ โดยผู้นิเทศเข้าพบผู้รับการนิเทศ ผ่านกิจกรรมการนิเทศ ดังนี้ 3.1 ชี้แจงขั้นตอนการนิเทศ ทำความเข้าใจถึงสิ่งที่จะนิเทศ เช่น ประชุมชี้แจงถึงวัตถุประสงค์เป้าหมายของการนิเทศ และกำหนดวันเวลาเข้านิเทศ เป็นต้น 3.2 กิจกรรมการนิเทศ เช่น การสังเกตชั้นเรียน การสังเกตการสอนหรือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอนในชั้นเรียน โดยผู้นิเทศใช้ทักษะการสังเกต การฟัง จับประเด็น พิจารณาความสอดคล้องของกิจกรรมการเรียนรู้ การใช้สื่อ การใช้คำถาม ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน ดังนี้ 3.2.1 พฤติกรรมของผู้นิเทศขณะสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน เข้าไปสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเงียบๆ โดยไม่ทำลายบรรยากาศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บันทึกพฤติกรรมการสอนและบรรยากาศในห้องเรียน อาจใช้การบันทึกวิดีโอ หรือถ่ายภาพประกอบตั้งแต่ต้นจนจบ 3.2.2 สังเกตการจัดห้องเรียนและบรรยากาศในห้องเรียน การจัดโต๊ะและเก้าอี้ของนักเรียน การจัดโต๊ะครูผู้สอน การจัดป้ายนิเทศ หรือการจัดมุมต่างๆ ในห้องเรียน สภาพหรือบรรยากาศห้องเรียน 3.2.3 สังเกตการจัดทำเอกสารและงานธุรการชั้นเรียน 3.2.4 สังเกตการสอนหรือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน 3.3 การสะท้อนผลการนิเทศ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันหรือมุมมองระหว่างผู้นิเทศกับผู้รับการนิเทศ พบข้อสังเกตโดยมีรายละเอียดพอสังเขปดังนี้ กรณีครูผู้สอนมีความตั้งใจสอนแต่นักเรียนไม่ตั้งใจเรียน ครูผู้สอนควรปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้มากขึ้น เช่นจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นลักษณะ Active Learning แบบ Walk Learning ฐานความรู้ Brainstorming การระดมสมอง Think Pair Share การแลกเปลี่ยนความคิดเป็นต้น ไม่ควรยืนพูดหน้าชั้นอย่างเดียว และครูควรตั้งคำถามบ่อยๆ ทั้งคำถามที่ต้องการคำตอบและไม่ต้องการคำตอบ สาธิตอะไรต่างๆ ให้นักเรียนได้ดู ครูอาจเป็นคนเริ่มต้นตั้งคำถาม โดยให้นักเรียนเป็นคนตอบจนจบ ครูอาจแสดงสถานการณ์อะไรบางอย่างให้เด็กดูแล้วถามว่าทำไมครูถึงทำอย่างนั้น มากกว่าการอธิบายเองทั้งหมด กระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจและร่วมกิจกรรมตลอดการเรียนรู้ กรณีครูผู้สอนเนื้อหาสาระค่อนข้างเยอะและเข้าใจยาก เช่นวิชาประวัติศาสตร์ ครูผู้สอนควรหยิบยกเหตุการณ์สำคัญๆมาเล่าให้ฟังเป็นฉากๆ จนนักเรียนสามารถจินตนาการตามได้ทั้งสนุกและตื่นเต้น และได้ความรู้ฝังสมองแบบไม่ต้องท่องจำ เหมือนการฟังสปอยหนังหรือเกม กรณีครูผู้สอนเนื้อหาเฉพาะเจาะจง เช่นวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่มีสูตรเฉพาะ หรือรูปแบบเฉพาะ ครูผู้สอนควรศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม นำเทคนิคหรือเคล็ดลับหรือทิปเพื่อจดจำและนำไปใช้ง่าย ทำให้นักเรียนรู้สึกว่าการเรียนเป็นเรื่องสนุกและง่าย แล้วก็ทำความเข้าใจตามได้ไม่ยากนัก ลักษณะสอนเรื่องยากๆให้มันสนุกและไปพร้อมๆกัน การประเมินผลหรือเช็ค ขั้นตอนที่ 4 การประเมินผลการนิเทศ ดังนี้ 4.1 การตรวจสอบการออกแบบการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน โดยพิจารณาความเหมาะสมกับบริบท มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ โดยได้ลงมือทำ คิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา 4.2 การตรวจสอบการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครูผู้สอน โดยพิจารณาจากการสังเกตการสอนในชั้นเรียน ที่มุ่งสร้างองค์ความรู้ และสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ร่วมมือกันทำกิจกรรมเช่นการอ่าน การเขียน การอภิปรายกับเพื่อนหรือกับครูผู้สอน และการวิเคราะห์ปัญหาร่วมกับเพื่อน หรือกับครูผู้สอนเป็นต้น การปรับปรุงแก้ไขหรือ A Action ขั้นตอนที่ 5 การสรุปรายงานผลปรับปรุงและพัฒนาดังนี้ 5.1 นำข้อมูลที่เป็นผลจากการนิเทศมาวิเคราะห์สังเคราะห์ทำเป็นสารสนเทศสำหรับการแก้ปัญหาและพัฒนาต่อยอดต่อไป 5.2 สรุปและรายงานนำข้อมูล สารสนเทศข้อค้นพบต่างๆ มาสรุปรายงานผลการดำเนินงาน เช่น ผลการนิเทศ ครูผู้สอนครบ 100% ผลการประเมินความสามารถในการอ่านและเขียนภาษาไทย ซึ่งมีค่าร้อยละเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เป็นต้น 3. ผลลัพธ์ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อ่านไม่คล่องและเขียนไม่คล่อง ลดลงร้อยละ 15.42 จากการเปรียบเทียบผลการประเมินความสามารถในการอ่านและเขียนภาษาไทย ระดับการอ่านออกเสียงการอ่านรู้เรื่องการเขียนคำและการเขียนเรื่อง ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนบ้านห้วยขานปีการศึกษา 2567 3.2 เชิงคุณภาพ การนิเทศภายในที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ในการพัฒนานักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่องและเขียนไม่คล่องลดลง ซึ่งเป็นประเด็นหรือปัญหาที่ต้องเร่งดำเนินการพัฒนาหรือยกระดับเป็นลำดับต้นๆจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา โดยใช้เทคนิคสวัสดหาจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค และข้อห่วงใยของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการประชุมครั้งที่ 1/2565 ของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เพื่อพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ทุกคน หรือร้อยละ 100 ซึ่งเป็นพื้นฐานหรือรากฐานที่สำคัญ ในการพัฒนาตนเองหรือดำรงตนได้อย่างมีคุณภาพ หรือเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ฉะนั้นในการพัฒนานักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อ่านไม่คล่องและเขียนไม่คล่อง ให้ลดลงโดยการนิเทศภายใน ตลอดปีงบประมาณพศ 2568 ซึ่งในภาพรวมของการพัฒนาคือ มีผลการพัฒนาดีขึ้นจำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อ่านไม่คล่องและเขียนไม่คล่องลดลง ถือเป็นทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ